มาค่ะ มาต่อกันคลิป2เลยนะคะ ป่านี้หกจ่ายมาย่างคนเดียวพ่อใหญ่ถ่ายอยู่รถแล้วเนาะ ยังบ่ไปฮอดป่า เห็ดมันปูเลยจ้ะแวะนี้ก่อน เน่าหลายขนาดเลยเห็ดผึ้งป่านี่หลายแฮง ฝนตก สิได้จักดอกเนาะวันนี้ไปจ้ะ นี่เก็บเห็ดรวมเนาะ เห็นเห็ดอะไรก็เก็บไปนะจ๊ะ เคยบอกเลยจ้ะเห็ดชนิดนี้หลายคนเอิ้นว่าเห็ดตะไคร้แต่ความเป็นจริงแล้วเห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดตระกูลเห็ดหน้าแหล่นะจ๊ะเห็ดตะไคร้อันยังบ่พอถ้าพอเดี๋ยวจะ ดูให้ดูนะคะแต่อันนี้คือเห็ดตระกูลของเห็ดหน้าแหล่เห็ดตะไคร้นั้นเพิ่นจะเป็นดอก แข็งๆกว่านี้จ้ะแข็งๆงามๆอันนี้เป็นเห็ด ตระกูลเห็ดหน้าแหล่เห็ดดินเนาะจ๊ะเนาะ ก็ รสชาติก็จะคล้ายๆเห็ดพวกเห็ดดินเห็ดนาแหล่จ้ะเพราะว่าเห็ดตระกูลเดียวกันเนาะอันยังบ่พอเห็ดตะไคร้อยู่ป่าสวีเดนแต่ป่าฝรั่งเศสเห็ดตะไคร้เยอะมากเนาะป่านี้เห็ดผึ้งงามแท้ ดูสิ อย่างโนโน่เนี่ย เห็ดผึ้งงามแห้งป่าเนี่ย มีดตัดบ่ถึกใจบ่อยากตัดเลยอะ ลองดู มันอยู่ในตะกร้าของป๋าไหม ก็ได้อยู่นะ กัดเขาหลายๆยุงจ้ะ นี่ค่ะ ไปจ้า ปีนี้นะจ๊ะเก็บเห็ดแบบสะใจมาก น้องๆน่ารัก น้องน่ารักบวมซ้ำน้องจ้ะ ถมให้น้องพร้อมจ้ะ น้ำหมาก เห็ดอะไรก็เก็บนะจ๊ะวันนี้ ตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วจ้ะแป๊บเดียวนึง มืดก็ไวเดี๋ยวนี้นะ เห็ดนี้ก็อร่อยนะแต่มันเป็นเห็ดบ่มีดาว ฝรั่งเขาจะไม่นิยมกินด้วยแหละ ปัดกระบอกจ้ะถึงน้ำฝน ออกแล้ว เดี๋ยวไอซิพาพี่น้องไปเอาเห็ดนางไก่ดีกว่า บ่ไปแล้วหาเห็ด อย่างนะ เห็ดมันปูเนาะเบรกก่อน เก็บเห็ด เมืองนี้บ่ค่อยเลิศปานใด ดอกบานเยอะมากนะจ๊ะ สี่ดอก เก็บ ให้เป็นคนหนึ่งที่เห็ดที่ฝนตกนี่ เก็บมันบ่เลิศ มันบ่ค่อยงาม หลายคักจ้ะ เฮ้ย เห็ดผึ้งหวานอยู่ตรงโน้น ป๊าด สามารถเกิดมาได้ อ้ายนับถือน้ำใจเลยตัวนี้ พี่น้องเบิ่งนี่ ป๊าด คือเก่งแท้ อ้อมด้วย เบิ่งนี่ ป๊าด อ้อมด้วยแบบนี้ แต่วันนี้มันมีฮูแค่นี้น้อยๆ เก่งมากเลย ไป กลับบ้านแล้ว บอกพร้อมนี่ จะออกยังไงอะ ต้องตัดขาแล้วแหละ ตัดหากไม้ก็บ่ได้ ต้องตัดครึ่งหนึ่ง ออกอย่างงี้ก่อน ป๊าด อ้ายนับถือน้ำใจนาง ในการอยากเกิด ให้อ้ายกินพุ้นแหละ <laughs> ขาแข็งด้วย สวยด้วยจ้ะ ขอบคุณเด้อที่เกิดมาให้กิน อือหือ มีด อ้ายเกือบเหยียบ อ้ายเกือบเหยียบดอกนี่ อ้ายบ่เห็น พอดค่ะ โอ้โห สวย น้องพี่ขอ สวยมากค่ะ โป๊กเลย สวย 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 มันก็บ่ได้โหดร้ายเด้ล่ะ มีดตัวนี้ไหม ฟุกแล้วฟุกแล้วฟุกแล้วจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ จากที่ ไม่เจอนานมาก นี่ เก็บเลยเนาะ จะได้ไปเก็บอยู่บ่เห็นนางไก่นี่ฮะ ไปเต็กได้ สลอสแล สลอสแลน้ำบ่อาบเพราะว่าผู้บ่าวชาวบ้านก็เอิ้น ยุง ยอมยุง เสียงยุง บันเทิงศิลป์ ตามสบายลูก อะไรก็ได้แม่เนี่ย กัดแม่เลย แม่มาบริจาคเลือดพอแห้งละ ที่หนูสบายใจเลยลูก มีกำลังใจขึ้นมานะจ๊ะ เห็นเห็ดมันปูนี่มีแห้งมีแห้ง ผ่านหลายแดดละ แต่ก็ยังเอาได้ ตามสบาย ตอมหูซะเสียงดังเลย ได้มานก็มาหมานบ่ว่าเฮ็ดหยังจนขี้คร้านเก็บจ้ะ เมื่อใดบ่มานก็บ่มานอีหลีอีหลีเด้อเรื่องจริงเด้อจ้ะอยู่บ้านคือกันมานก็โอ้ยอายนี่คร้านเก็บเห็ด เมื่อใดบ่มานก็บ่มานคักบ่มานแน่ บ่มานจนแบบ เมื่อยอะถอดใจเป็นย้อนเสื้อผ้ากะแม่นเด้อพี่น้องเอ้ยโง่แฮงบ่ฮะ <laughs> มันก็อาจสิเกี่ยวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เสื้อตัวนี้อายก็บ่เคยใส่มาแต่ก็หมาน มาเฮ็ดผึ้งอยู่เดะล่ะ โอ้โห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 อย่าบ่นให้น้องว่าเสื้อไม่หมานนะ เห็นทันทีนี่จ้า <laughs> นี่จ้า ไม่ไกลจากกันหรอก นี่นี่ค่ะ เป็นดอกไม้ขึ้นมาเลยจ้ะ แม่สิเต็มตะกร้าบอกอย่าดูถูกเธอนะเสื้อแมนเชสเตอร์ฉันนะ ฉันสแบกมาจากประเทศไทยโห <laughs> บันเทิงศิลป์ขนาดเลย บันเทิงศิลป์มากเลยยุง หมดแล้วจ้ะ เด้ กะหมานอยู่เด้เนาะ แล้วจ้า ถึกใจแล้ว ถ้าบ่ได้เก็บเห็ดมันปูในแต่ละมื้อใด ใจสิขาด อ้ายมักเก็บเห็ดมันปู อ้ายว่ามันงาม เห็ดผึ้งก็งามอยู่ แต่อ้ายมักเก็บเห็ดมันปูมากกว่า แต่มักกินเห็ดผึ้งคือว่าล่ะ จับกกแต้จะเลยจ้า เอาไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะ เอาสบายเลยจ้า โอ้ย กินแบบบุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ไปเลยนะจ๊ะ ยุงจ๋า ไปค่ะ ไปมาแล้วพี่น้องจ้า มาแล้ว เก็บเล็กผสมน้อยก็โอเคอยู่ นะคะ ป่านี่เคยแวะอยู่จ้ะ แต่บ่ค่อยแวะปานใด เพราะว่ามันเป็นป่ารก นานๆ สิเข้ามาเทื่อ ถ้าอยากเก็บเห็ดผึ้งไปนี่นะ เพราะว่าเคยบอกจุดหมายของอ้ายคือ ป่าคนบ่เข้าจ้า จั่งเข้า พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า นี่ดอกเดียวแต่ก็เสียวได้ บักใหญ่เลย สองดอกนะจ๊ะ เผื่อเจออีก ว้าว นี่ค่ะ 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 แล้วก็เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ค่ะ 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 จนพู้นจ้ะ เก็บก่อนเถาะ เดี๋ยวมันสิมืดแล้ว 6 โมงกว่าแล้วเนาะ โทษ ไปโทษ ไปโทษ ข่อยหมาน ข่อยหมานแล้วบาดนี้ หาจนได้เห็ดผึ้ง บ่ผิด หาจนได้เห็ดมันปูพุ้นจั่งเมือ อายนะ บ้านเมืองเขาเจ้าอยากมาหาเห็ดผึ้ง อ้ายมาหาเห็ดมันปู เห็ดผึ้งก็มักอยู่ แต่มันปูรู้สึกว่ามันจะสวยอะ เป็นเห็ดที่สวย งาม จื่อบ่บัดนี้ จื่อบ่ จื่อบ่ ข้างถนนนะจ๊ะ ข้างถนนนี่เลย ดอกนี้เหลืองอร่าม ทองคำมาก งามดอกนี้ ยาวไปยาวไป มื้อหลังเด้อจ้าเด้อเห็ดหนังไก่เด้อไอ้สัญญาพี่น้อง80รอบแล้วแหละ ไอ้สิพาไปอีหลีแต่ว่าเคยบอกว่าเห็ดหนังไก่เนี่ยไอ้บ่ได้อบแห้งจ้ะ ไอ้ต้องเฮ็ดกินเลย ไอ้ต้องแบบพร้อมที่จะทำเมนูแล้วจะไอ้จังพาไปเก็บจ้ะ ไปจ้ะ คิดว่ามันหมดไอ้ย่างไปทางพุ่น ย่างไปหารถพุหันมาเอ้า คือเห็นยังเหลืองๆกลับมาอีก ยาวเติบอยู่เด้อนี่ จนแตก แต่ก็งามมากเลย ช้อนกันมาเลยจ้า ได้นะคะ กลุ่มเดียวกันเลยจ้ะกระจายทั่วเลยเพิ่นจะบ่อยู่หลาย ตรงเดียวนะเพิ่นสิกระจายไปไหม แต่ก็งามนะ สิได้เครื่องกระหยังเลยเนี่ยกระหยังก็คือกระต่ายนะจ๊ะ ไอเสียดายแฮง แก่หมดเห็ดผึ้ง ผู้สงสัยได้ดอกเดียวนี่เบิ่งก่อนได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ โอ้กลุ่มเดิม ยังไม่หมด ไผเหยียบนี่ ไผเหยียบค่อยนี่ล่ะ ว้าว ว้าว สวยมาก อือหือ ความสวย ความสวยสิต้องโดนเฉือน นั่งไปเลยแหละ ลูกค้านางสวยมาก ว้าว ขาสวยมากพี่น้องจ๋า ขาแน่น มันมืดไวจ้ะ 2-3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็มืดละ แต่ก่อนนะ เที่ยงคืนก็ยังบ่มืด นี่มืดไวไว อ้ายก็ต้องฟ้าวเมือ ขนาดฟ้าวได้นี่ 6 โมงแล้วยังเซยตุ้ยอยู่ <laughs> แนวมัก อ้ายเมือช้าก็จริงนะจ้ะ คือพ่อใหญ่นี่ เวลาอ้ายตัดขาเห็ดนี่เพิ่นก็บ่เคยแบบ ว่าสิให้อ้ายเฮ็ดผู้เดียว แต่ว่าโดยส่วนมากมันก็บ่ได้เฮ็ดความสะอาดนาน เพราะว่าอ้ายตัดเมือแล้ว สาเหตุนี่แหละมันดีอย่างหนึ่ง เวลาเราตัดเมือมันบ่ต้องเฮ็ดความสะอาดนานเนาะ ไปจ้ะ ได้สิรื้อออกกันเด้อ โอ๊ย โอ๊ยตาย นี่ค่ะ เลือกออกอย่างนี้เนาะ ยังได้เห็นเห็ดสวยๆนำกัน สวยงามมาก มึงนี่ โอ้ย มาดูมุมนี้ จัดการเลย จัดการเลยค่ะ คือเพิ่นหัวนี่แหละว่าอายอยากไปหาเห็ดมันปู ให้อายอยู่นี่เลย โคกนี้เลย โคกนี้อายบ่เคยได้เห็ดมันปูเลยจ้ะ เคยบอกอายบ่ค่อยได้เข้าพร้อม นานๆสิเข้าทีนึง อันนี้บ่ได้เด้อจ้ะ เกิดลาเนาะ บ่งามเลยตัวนี้ โทษได้เฮ็ดเด้อ เดี๋ยวไอ้สิขยับให้พี่น้องเบิ่งกลุ่มนี่งามแฮง มาใกล้ๆ 10 กว่าดอก แม่นบ่ ประมาณนี้ เพิ่นลี่อยู่ในหมดเลย อ้ายยังบ่เคยพ้อเห็ดแต่ดำกับเห็ดมันปูขาวเลย อยากพ้ออยู่เด้อจ้า ถ้าในอ้ายในเทาะเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ยังมีโมเมนต์การเก็บเห็ดแต่ดำอีกเลย คงจะสนุกดีเนาะ อ้ายยังบ่ได้มีเลยจ้า บ่เคยพ้อพร้อม อยู่ฝรั่งเศสก็บ่ได้พ้อ ณตอนนี้จ้ะ ป้าดอาย มาอีกแล้วจ้า ดงเห็ดน้ำหมาก เบิ่งนี่ เห็ดน้ำหมากอยู่นี่3ดอกพอกิน พอแล้วจ้ะอายเห็ดน้ำหมาก เบิ่งนี่จ้ะมีทั้งตูมทั้งบาน เบิ่งผู้ เต็มเลย เดี๋ยวอายสิย่างอีกจังน้อยเนาะเบิ่งนี่ดอกพอดีแกงเลย อายก็ได้หลายแล้วจ้ะใต้ตะกร้าเนาะ ย่างอีกจังหน่อยเดี๋ยวจะวนหารถแล้วจ้ะไปจ้า พี่น้องจ้า ตื่นเต้นกว่าเห็ดผึ้งจ้ะไอ้มักอีดีเห็ดมันปูนี่ มักคักมักเก็บนะ จัดการ จะเต็มตะกร้าแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณเจ้าที่นะจ้าขอบคุณอีกแล้วเคยบอกเลยจ้ะคนถามว่าประเทศต่างประเทศมีเจ้าที่บ่ทุกที่มีเจ้าที่หมดเลยจ้ะ เขาขอโทษขอโพยเพิ่นเฮามาหากินเนาะเฮาบ่ได้แบบ มานั่นมานี่เนาะ แต่คือว่าฝรั่งเพิ่นก็บ่ค่อยถือปานใดแต่เฮานับถืออยู่แล้วเฮาไปทางไหนเฮาคนไทยเนาะ เฮาก็ขอโทษขอโพยเพิ่นจ้ะ เฮาแพงเพิ่นเพิ่นก็แพงเฮาเพิ่นแพงเฮาเฮาก็แพงเพิ่นจ้ะ เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังผิดเนาะคือเฮาอยู่บ้านนั่นล่ะเข้าป่าเฮาก็ ขอโทษเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางทุกที่แหละจ้ะ ไม่เห็นแต่บ่หลายหรือว่ามันยังบ่เห็นตรงหลายบ่เนาะ ออเดอร์ไปก่อนบ่ฮะ มันเป็นลา มีความสุขจังเลยค่ะข้าวก็หิว หิวนะจ๊ะ เห็ดก็อยากหาก็ต้อง เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไอ้บอกกับพ่อใหญ่ว่า10 นาทีเพิ่นบอกว่าเธอบ่ต้องบอกเวลาดอกพะนะ ฉันรู้นิสัยเธอดีเพราะว่า thank you ค่ะ ค่อยว่าสิอัปเดตตะกร้า เหลือแค่คืบเดียวเจ้าก็ถึกประหารชีวิตด้วยฝ่าพระบาทค่อยแล้ว โทษเด้อ เบิ่งนี่เจ้างามบัดนี้เจ้าสิ เกือบถึกค่อยกระทืบ บ่เห็นเพิ่นจ้ะสายตา อัปเดต งามปานยังไปค่ะ
Tell me, KPP, what do you get?
คันตะเลน
A lot of chanterelle.
In short time นะ
Yes.
ไอได้ เฮ็ดมันปูพี่น้องจ๋า
My God.
โอเคพี่น้องจ๋าเดี๋ยวไอขออนุญาตลาก่อนนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ 6:30แล้วค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งที่อายได้มาวันนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวพี่น้องอายให้เบิ่งฝั่งนี้สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ คือแบบสวยมากเลยอะ Quality can touch พวกนี้โปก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 สวยงามมากไอก็จะเอาไปตากนะคะ พี่น้องจ้ะอันนี้ก็เป็นเห็ดมันปูนะคะ ส่วนเห็ดดินก็อยู่ในตะกร้าจ้ะ เห็ดมันปูวันนี้ก็ไม่ค่อยงามปานใด อมน้ำนะจ๊ะเนาะไอก็จะเอาไปอบนะคะ ทุกคนจ๋าเห็ดดำก็ผสมกันในนี้เนาะค่ะเนาะค่อนข้างที่จะ เยอะมากเลย ไปก่อนนะคะ
Attends.